หนูเป็นคนที่ใจอ่อนกับคนมากๆโดนเอาเปรียบอยู่ฝ่ายเดียวทำยังไงดีคะ
ก็ต้องเปลี่ยนใจอ่อนเป็นใจแข็งอ่ะ ให้อย่างมีปัญญาไม่ใช่แข็งกระด้างนะแข็งก็คือเข้มแข็งให้ขนาดไหนให้อย่างไรให้เพื่ออะไรมันก็จะมาถูกจัดหรือเซตเป็นการให้ที่มันไม่ใช่ สักๆปัดปัดไปไม่ ดีไซน์การให้อย่างชนิดที่ คนที่ได้รับนั้นสามารถ นอกจากจะรอดและปลอดภัยแล้วยังส่งต่อการให้นี้
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ก็เห็นเยอะนะ
ค่ะ
เสถียรเนี่ยช่วยคนมากมายเช่นคนที่เคยเป็นซึมเศร้าเคยคิดจะฆ่าตัวตายคนที่เป็นไบโพล่าเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นอาสาสมัครที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆซึ่งอันนี้ก็ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ดีมากเลย
แสดงว่าที่เขาบอกว่าเวลาเราเป็นไบโพล่าหรือว่าเราเป็นซึมเศร้าเนี่ยเคมีบางอย่างในตัวเรามันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่จริงใช่ไหมคะหรืออะไรหนู
ไม่หรอกอย่าไปโทษเคมีมาเลยที่จริงจิตจมจิตตื่นจิตรู้จิตมันแข็งแรงนี่แหละมันดึงได้หมดเลยและที่สำคัญคุณแม่ก็เห็นว่าคนที่เขายอมรับความเป็นจริงของเขาในอดีตเนี่ยเขาไม่ไปสะอึกสะอื้นแกะแผลเป็นแล้วเขาลุกขึ้นมาเนี่ยเขาจะล่าเริงเขาจะขอบคุณอดีตเขาจะขอบคุณความทุกข์เขาจะขอบคุณสิ่งที่เขาเคยหกล้มเพราะเขาจะไม่พลาดอีกถ้าคนที่มันไม่เคยพลาดมันจะพลาดได้แต่คนที่เคยพลาดแล้วมันจะมีความระมัดระวังมันจะเฉียบกว่ามันจะคมกว่าเพราะมันมีประสบการณ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จงขอบคุณอดีตเป็นครูของเราเถอะลูก
ค่ะแสดงว่าซึมเศร้านี่มีโอกาสหายแน่นอนใช่ไหมคะ
หายได้ค่ะ
ค่ะ
ขอยืนยันค่ะว่าหายได้ค่ะ
อืม
เจริญอานาปานสตินี่แหละค่ะ
อือฮึ
ตัดกรรมเลยค่ะ
อือฮึ
เอาไม่เชื่อเหรอก็เดี๋ยวนี้เขาก็ทำ painting นะคุณแม่ทำให้ painting หนึ่งลมหายใจกับปลายผู้การมันจดจ่ออยู่อย่างเงี้ยมันได้งานไปชิ้นหนึ่งมันไม่เห็นจมเลยอะ พอมันประสบความสำเร็จมันก็ชื่นชมยินดีมุทิตาตัวเองได้ให้คนอื่นเป็นของนี้เอาไปให้คนอื่นไม่ได้เอาเก็บไปโชว์ตัวตนของเรา
ค่ะ
เราทำมาเป็น30ปีนะที่พูดเนี่ย
อือฮึ คนที่เป็นซึมเศร้าเวลาเราบอกว่าเจริญอานาปานสติเนี่ยค่ะเขาก็จะ แวดกลับมาหาเราว่าฉันทำไม่ได้หรอกไม่มีเวลา
อ้าว
แล้วอะไร
ก็เขาเป็นคนไม่ทำไงเขาก็หาเหตุผลมาหลอกตัวเองคนที่มันหลอกตัวเองได้มันจะให้คนอื่นไม่ได้อะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาหมดแรงแล้วเขานอนเนี่ยเข้าไปเขาทำอานาปานสติตอนนอนเลย
ค่ะ
กายอยู่นี่ใจอยู่นี่ใช้เนี่ยการนำภาวนาไปด้วยกันในท่านอนเนี่ยเดี๋ยวเขาตื่นมาเขาจะหลับลึกเขาก็จะเริ่มอ๋อ
อืม
แล้วสมาธิบำบัดเนี่ยมันทำให้คนฟื้นเร็วนะ
ค่ะ
คุณจะเอาอะไรมาบำบัดคุณนะ
เพราะว่า อย่างบางคนเนี่ยท่านเวลาเราบอกให้มาเขาจะบอกว่าเขาติดนู่นติดนี่มาไม่ได้นะเขาไม่มีเวลา
ก็เลิกพูดถึงคนคนนั้น
ค่ะ
เพราะเขาไม่มาทำไมเราไม่พูดว่าคนที่มาเราจะสอนยังไงอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ถามเลย
ค่ะ อ่ะ
ใครที่มาที่นี่แล้วดีขึ้นยกมือขึ้น นี่ไง ก็นี่ไง เราก็เอาคนที่มาสิไอ้ไม่มาก็ปล่อยมันไปเถอะ
ค่ะ